สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 327 นะคะ EP ที่ 327 นี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 61 รายการค่ะ 61 รายการนี้นะคะ องค์ละ 300 บาททุกรายการนะคะพี่ๆ 300 บาททุกรายการนะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ 18 เดือนมีนาคม ปี 2568 นะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ วันนี้เสียงน้องจะแปลกๆไปนิดนึงนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0814939166 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไป แม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่1กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ รายการที่1เหรียญหล่อนะคะ ด้านหน้า รายการที่1ด้านหลัง รายการที่1ด้านข้าง รายการนี้รายการที่1ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่2 รายการที่2นะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ ปี 2486 รายการที่2นะคะ ด้านหน้า รายการที่2ด้านหลัง รายการที่2ด้านข้าง รายการนี้รายการที่2ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่3รายการที่3เป็นเหรียญพระพุทธโสธรค่ะ ปี 2460 รายการนี้รายการที่3ค่ะ รายการที่3ด้านล่าง ด้านหลังนะคะ รายการที่3รายการที่3ด้านข้างค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่4รายการที่4เป็นเหรียญร5ค่ะ รายการที่4ด้านหน้า รายการที่4ด้านหลัง รายการที่4ด้านข้าง รายการนี้รายการที่4นะคะต่อไปนะคะรายการที่5รายการที่5ด้านหน้าค่ะเป็นเหรียญลงยาสีเขียวนะคะรายการที่5พระครูพิบูลคณารักษ์ค่ะรายการที่5 <coughs> รายการที่5ด้านหลัง รายการที่5ด้านข้าง รายการนี้รายการที่5ค่ะต่อไปนะคะรายการที่6รายการที่6นะคะเป็นเหรียญพ่อพญาพิชัยดาบหักค่ะรายการที่6ด้านหน้า รายการที่6ด้านหลังปี2513รายการที่6ค่ะ รายการที่6ด้านข้าง รายการนี้รายการที่6ต่อไปนะคะรายการที่7รายการที่7นะคะเหรียญหลวงปู่ทวดด้านหน้า รายการที่7ด้านหลัง รายการที่7ด้านข้าง ต่อไปนะคะรายการที่8รายการที่8ด้านหน้า รายการที่8นะคะเป็นเหรียญพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญค่ะ รายการนี้รายการที่8รายการที่8ด้านหลัง รายการที่8ด้านข้าง เหรียญพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญค่ะรายการที่8ต่อไปรายการที่9รายการที่9เป็นหลวงพ่อใสค่ะรายการที่9ด้านหน้า รายการที่9ด้านหลัง รายการที่9ด้านข้าง รายการนี้รายการที่9ค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่10รายการที่10นะคะเหรียญหลวงปู่แพ้วรายการที่10ด้านหน้า รายการที่10ด้านหลัง ปี2538รายการที่10รายการที่10ด้านข้าง ต่อไปรายการที่11 11ด้านหน้าค่ะเหรียญพระราหูรายการที่11ด้านหน้า11ด้านหลัง11ด้านข้าง รายการนี้รายการที่11ค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่12 12เหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะรายการที่12ด้านหน้า 12ด้านหลัง รายการนี้รายการที่12ค่ะ12ด้านข้าง เหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะ รายการที่12ต่อไปรายการที่13ด้านหลัง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่13ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่14 14นะคะ เป็นเหรียญหล่อพระศิวลีค่ะ14ด้านหน้า เหรียญหล่อพระศิวลีค่ะ รายการที่14 14ด้านหลัง14ด้านข้าง รายการนี้รายการที่14ค่ะ14เหรียญหล่อพระศิวลี ต่อไปรายการที่15 15พระปิดตาค่ะ15ด้านหลัง15ด้านข้าง รายการนี้รายการที่15ต่อไปนะคะ รายการที่16 16พระปิดตาค่ะ ด้านหน้า16ด้านหลัง16ด้านข้าง รายการนี้รายการที่16ค่ะ16ก้น ต่อไปรายการที่17 17ด้านหน้าค่ะ17ด้านหลัง17ด้านข้าง รายการนี้รายการที่17ต่อไปรายการที่18 18ด้านหน้า18ด้านหลัง18ด้านข้าง ต่อไปรายการที่19 19ด้านหน้าค่ะ19ด้านหลัง19ด้านข้าง รายการนี้รายการที่19ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เหรียญชินราชค่ะ ด้านหน้ารายการที่20 20ด้านหน้า20ด้านหลัง20ด้านข้าง ต่อไปรายการที่21 21เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ21ด้านหน้า21ด้านหลัง21ด้านข้าง รายการนี้รายการที่21ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่22 22ด้านหน้าค่ะ22ด้านหลัง22ด้านข้าง ต่อไปรายการที่23 23พระปิดตา รายการนี้รายการที่23ค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่24 24ด้านหน้า24ด้านหลัง24ด้านข้าง รายการนี้รายการที่24ค่ะต่อไปรายการที่25 25ด้านหน้าค่ะ พระอุปชาเลข ด้านหน้าค่ะด้านหลัง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่25ค่ะ ต่อไปรายการที่26 26หลวงปู่ทวดค่ะ26ด้านหลัง26ด้านข้าง26ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่27 27ด้านหน้า27ด้านหลัง27ด้านข้าง ต่อไปรายการที่28 28เหรียญพ่อทาค่ะเหรียญหล่อ28เหรียญหลวงพ่อทาค่ะด้านหน้า28ด้านหลัง28ด้านข้าง รายการนี้รายการที่28ค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่29 29เป็นเหรียญยันตุ๊กตานะคะ29ด้านหน้า29ด้านหลัง29ด้านข้าง รายการนี้รายการที่29ค่ะ ต่อไปรายการที่30 30พระปิดตา30ด้านหลัง30ด้านข้าง ต่อไปนะคะรายการที่31 31ด้านหน้าค่ะ31ด้านหลัง รายการที่31นะคะพระครูสมุทรวิจารณ์ 31ด้านข้าง ต่อไปรายการที่32เหรียญปู่ไข่32ด้านหน้า32ด้านหลัง32ด้านข้าง ต่อไปรายการที่33 33นะคะรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะ33ด้านหน้า33ด้านหลัง33ด้านข้าง33ก้นต่อไปรายการที่34 34นะคะเหรียญพ่อเอียค่ะ34ด้านหน้า34ด้านหลัง34ด้านข้าง รายการนี้รายการที่34ค่ะเหรียญพ่อเอีย ต่อไปรายการที่35 35นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่ค่ะ35เหรียญหลวงพ่ออยู่นะคะด้านหน้า35ด้านหลัง รายการนี้รายการที่35ค่ะต่อไปรายการที่36 36เป็นเหรียญแซยิดเหรียญหล่อนะคะ36 36เหรียญแซยิดวัดบางน้ำวนค่ะ36 36ด้านหลัง36ด้านข้าง รายการนี้รายการที่36ต่อไปรายการที่37 37พระหูยานด้านหน้า37ด้านหลัง37ด้านข้าง37ก้นค่ะต่อไปรายการที่38 38ด้านหน้า38ด้านหลัง38ด้านข้าง38ก้นค่ะต่อไปรายการที่39 39เหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะวัดช่องแค39ปี2507 39ด้านหลัง39ด้านข้าง รายการนี้รายการที่39นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่40 40เป็นเหรียญพ่อคูณค่ะ40เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณด้านหน้า40ด้านหลัง40ด้านหลังปี2519 40ด้านข้าง ต่อไปรายการที่41 41ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อจือ41ด้านหน้า41ด้านหลัง41ด้านข้าง ต่อไปรายการที่42 42 เหรียญหล่อพ่อจันทร์ 42 ด้านหน้า 42 ด้านหลัง 42 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 42 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 43 43 ด้านหน้า 43 ด้านหลัง เหรียญวัดบ้านด่าน 43 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 43 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 44 44 พระปิดตาค่ะด้านหน้า 44 ด้านหลัง 44 ด้านข้าง 44 ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ 45 45 ด้านหน้าค่ะ 45 ด้านหลัง 45 ด้านข้าง 45 ก้นค่ะ รายการนี้รายการที่ 45 นะคะ รายการนี้รายการที่ 45 ต่อไปรายการที่ 46 46 พระปิดตาหลวงพ่อคูณค่ะ 46 ด้านหน้า 46 ด้านหลัง 46 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 46 นะคะ ปิดตาพ่อคูณค่ะ รายการที่ 46 ต่อไปนะคะ รายการที่ 47 47 ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 47 47 ด้านหลัง 47 ด้านข้าง รายการที่ 47 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 48 48 เหรียญหล่อค่ะ 48 ด้านหลัง 48 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 48 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 49 49 เหรียญอาจารย์ขันลงยาค่ะ 49 ด้านหน้า 49 ด้านหลัง 49 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 49 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 50 50 ด้านหน้า 50 ด้านหลัง 50 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 50 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 51 51 ด้านหน้า 51 ด้านหลัง 51 ด้านข้าง 51 ก้น ต่อไปรายการที่ 52 52 นะคะ เหรียญปู่หมุน 52 ด้านหน้า 52 ด้านหลัง 52 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 52 ค่ะ ต่อไปรายการที่53 53ด้านหน้าค่ะ53ด้านหลังเหรียญปู่ทิม รายการที่53ด้านข้าง ต่อไปรายการที่54 54พระปิดตาค่ะด้านหน้า54ด้านหลัง54ด้านข้าง54ก้นค่ะต่อไปรายการที่55 55นะคะเป็นเหรียญพระพรหม ด้านหน้า55 55ด้านหลัง55ด้านข้างวัดช่องแค ต่อไปรายการที่56 56เหรียญหล่อ56ด้านหลัง56ด้านข้าง ต่อไปรายการที่57 57เหรียญพ่อน่วง57ด้านหน้า57ด้านหลัง57ด้านข้าง ต่อไปรายการที่58 58เหรียญหล่อพ่อคง58ด้านหน้า58ด้านหลัง58ด้านข้าง รายการนี้รายการที่58ค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อคง ต่อไปรายการที่59 59เหรียญหล่อพระพุทธโสธรค่ะ59ด้านหน้า59ด้านหลัง59ด้านข้าง ต่อไปรายการที่60 60นะคะเหรียญพ่อจง60ด้านหน้า60ด้านหลัง60ด้านข้าง รายการนี้รายการที่60ค่ะเหรียญหลวงพ่อจง ต่อไปรายการที่61รายการสุดท้ายของ EP นี้ค่ะ61รายการสุดท้ายนะคะเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ61ด้านหน้า61ด้านหลัง61ด้านข้าง ค่ะวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ61รายการนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 081-493-9166 ค่ะหรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยหรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะมีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะสะดวกเก็บเงิน ปลายทาง1รายการนะคะแม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง50บาทค่ะแต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไปแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะสามารถขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะอย่าลืมแจ้ง EP ทุกครั้งด้วยนะคะ แจ้ง EP ทุกครั้งและตามด้วยหมายเลของค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะไว้เจอกันใหม่กับ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ